สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลังซีเฮดกับผม วันนี้พบกับผมในเกม WarRobot โอ้โห หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปมา 2 วันเนาะก็เนื่องจากว่าติดธุระครับผมก็ตอนนี้ทำธุระก็ยังไม่เสร็จแต่ก็ยังพอมีเวลาบ้างนะ วันนี้ก็เลยจะมาสรุป เขาเรียกอะไรอะมาสรุปข่าวๆและกิจกรรมต่างๆเนาะที่ในเกมเนี่ยเขามีมานะ ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมที่กำลังจะหมด แล้วก็กิจกรรมที่น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลย มาต่อกันเลยครับผม ก็ประมาณว่า 2 วันนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับผม กิจกรรมที่กำลังจะหมดก็คือนี่เลย เอาแบบเร่งด่วนก่อนดีกว่านะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่คือตรงนี้ครับ ตรงกล่องจดหมายนะเพื่อนๆ ตรงซองจดหมายนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมของ New Robot f e b n i a นะครับผมที่จะให้เราเข้าไปกรอกก็คือ ID ของเรานะ เพื่อนๆหลายคนทราบแล้วเพื่อนๆหลายคนยังไม่ทราบนะครับผม ก็คือกดเข้าไปตรงรับทราบภาพรวมนะครับผม เขาจะพาเราไปดูวิดีโอนะ ตรงคอมเมนต์แรกของ WarRobot เนี่ยกดเข้าไปครับผม เขาจะมี ให้กรอกเหมือนกับกิจกรรมที่ผ่านมานะก็คือลงชื่อ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ทราบว่ามันหมดหรือยังนะ เพราะว่าผมกรอกไปแล้ว แล้วพอเข้าไปดูเนี่ยมันก็ไม่มีรายละเอียดเพิ่ม แต่สำหรับคนที่ยังไม่กรอกและคนที่ยังไม่ทราบเนี่ย โอ้ยก็เขาจะประกาศผลรู้สึกวันที่ 9 มั้ง อะไรประมาณนี้ครับผม ก็เข้าไปได้เลยนะสำหรับกิจกรรมนี้เป็นเร่งด่วนเลยนะเพื่อนๆก็ถือเป็นกิจกรรมเร่งด่วน ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปบอกเนื่องจากว่าไม่มีเวลาจริงๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ส่งข้อความมาบอกผมนะ หลายคนก็ ส่งข้อความมาถามครับ เลยทำให้ผมรู้นะ ก็เลยบางคนก็ส่งข้อความมาบอกโดยตรงเลย ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม กิจกรรมต่อมาก็คือกิจกรรมนี้ฮะ ที่กำลังจะหมดลงก็คือนี่ครับผม รับหุ่นฮอกนะ limited เหลืออีก 2 วันครับผม ก็ใครทำถึงไหนแล้วก็ สู้ๆต่อไปครับผม ซึ่งผมเองเนี่ยผลิตแล้วนะก็ไม่ได้หวังอะไรกับตัวนี้มาก ก็เลย ได้มาแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับ ในการชนะ นี่ครับมันก็จะหมดใน 2 วัน แล้วก็กิจกรรมต่อมาอีกเช่นเดียวกันก็คือ กิจกรรมครบรอบ 7 ปี WarRobot ครับผม ก็จะหมดลงในอีก 2 วัน เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆ สะสมเหรียญมาก็ไปสุ่มกันได้นะ ก็คือกิจกรรมตรงนี้ครับ ก็จะหมดลงแล้วนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าของรางวัลเนี่ยเที่ยวนี้ไม่ได้อะไรเลยเพื่อนๆ ผมมีเวลาเล่นน้อยด้วย แล้วก็สุ่มไปแล้วเนี่ยนี่ครับ แม่ นี่ครับ ID หลักก็ได้ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโอเคได้เป็นชิ้นเป็นอันอยู่ 3-4 ชิ้นนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับของฟรีนะ ไม่ได้คิดอะไรมากสุ่มน้อยเล่นน้อย ก็ได้น้อยครับผมโอเคก็จะลืมกันสำหรับกิจกรรมนี้นะ กิจกรรมต่อมาก็คือกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาครับผมก็คือการอัปเดตใหม่ ซึ่งมีหุ่นเข้ามาผมลืมเลยว่าเป็นการอัปเดตอะไร 7.0 หรือ 7.1 7.1 ป่ะ ผมลืมดูรายละเอียดตรงนี้นะก็คือพูดง่ายๆเป็นกิจกรรมใหม่แล้วกันที่กำลังจะเข้ามาอัปเดต 7.1 ครับผมเพราะว่าอัปเดตครั้งนี้แล้วเนี่ยมัน 7.0 เนาะครบรอบ 7 ปี กิจกรรมอัปเดต 7.1 ก็น่าจะมาพร้อมกับการสุ่มต่างๆนี่แหละที่หมดเวลานะ ก็น่าจะมีหุ่นเฟฟเนียเข้ามาซึ่งทางเกมประกาศมาแล้วว่ามาแน่นอนครับผมกิจกรรมหน้าแผนที่ที่ทำ remaster นะหลายๆแผนที่ก็เข้ามานะ แล้วก็หุ่นเฟฟเนียเนี่ยเข้ามาแน่ หลายๆคนยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่รู้จักเฟฟเนียก็สามารถดูวิดีโอเก่าๆที่ผมลงได้ใน playlist นะครับของช่องนะ ผมก็จะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผมก็จะมีเจ้าเฟฟเนียการเล่นต่างๆนะ เอาไว้ให้ดูครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมกิจกรรมที่กำลังจะผ่านไป และกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาเนาะ คิดถึงเพื่อนๆมากเลยครับผมเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกรัวๆเลยครับผม เมื่อเช้านี้ก็ตกนะคิดว่าจะทำคลิปไม่ได้อีกวันหนึ่งแล้วแต่เผอิญว่าหยุดเว้นช่วงให้ผมได้ทำนะโอเค ไหนๆก็มาแล้วตอนนี้ก็มีโหมดปะทะในเวลาให้เราเล่นเนี่ย1วันนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมดปะทะเนี่ยให้เพื่อนได้รับชมกันเนาะ เพื่อหายคิดถึงนะน้องๆก็คอมเมนต์เข้ามาพี่โหมดปะทะมาเล่นให้ดูหน่อยได้เลยครับผม ไป เราไปดูกันเลยครับผมโหมดปะทะ มาแววดูที่โหมดปะทะอ๋อเที่ยวนี้ก็เป็นหุ่น สลับสับเปลี่ยนหุ่นอีกเช่นเดิมนะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวผมเล่นเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะเป็นระยะไกลเนาะ เจ้าสเปกเตอร์นะครับผมติดปืนที่แบบว่ายิงแล้วมันเขาเรียกว่า ช็อตในด้านข้างๆด้วยนะ ช็อตไปในทางเพื่อนที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะก็ลองดูครับผม งานนี้นะ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะสเปกเตอร์นี่ผมกำลังผลิตอยู่นะเพราะว่าผมยังไม่มีตัวนี้นะ ผลิตให้ครบครับผมเป็นสายสะสมนะสายฟรีเล่นเรื่อยๆ สะสม damage สะสมหุ่นยนต์นะครับผม สายสะสมหุ่นยนต์นะใครโดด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  ใครโดดระยะ400นี่ครับเขายิงโดนเอา300โดดยิงครับ ยิงฮะโดนครับ ยิงครับเกือบแตกเฮ้ยมันก็แรงใช้ได้นะลืมสังเกตอุ้ยอุ้ย ลืมสังเกตเลยว่าเขาเป็นเลเวลอะไรที่ให้มานะ เพราะว่ามันไม่ค่อยบอกก็น่าจะ8แหละดูแล้ว GM ไม่ค่อยให้เลเวลสูงเข้ามานะ ในการเล่นแบบนี้นะโหมดปะทะ ต้องระวังครับต้องยิงฮะต้องยิงต้องยิง โอ้โหเพื่อนแตก หลบอยู่เปล่าหลบอยู่เปล่า จังหวะนี้จะเห็นไหมแต่ครับ ไม่ทันนะโมเดินเนิบนาบเนิบนาบอยู่นี่ อุ้ยโดน sniper นึกแล้วเชียวแสงมาไกลๆมือไม่ไวพอตอนนี้ผมก็เจ็บนิ้วโป้งมากนะเนื่องจากไปปั่นเรือรบซะมากนะครับผม เฮ้ย โดดฟรีเลยเพื่อนๆไม่เห็นละยิง โอ้โหไม่ล็อกเป้าก็ไม่ยิงด้วยนะ ปืนตัวนี้ครับ แหมไม่ได้ใช้ตั้งนาน ออกไปตรงนี้โดนยิงแง่ๆเขายิงนะครับได้ยินเสียงยิงไปแล้วนะ ขวามือโอ้ยโดนยิงไหนนึกว่ายิงไปแล้วนะเฮ้ยนานๆเล่นทีดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์ยังไงไม่รู้ครับผมเดินไปเดินมาให้เขายิงเฉยเลยนะ จะโดดได้แล้วครับจะโดดได้แล้วครับ อีกนิดหน่อยโอ้แต่ก่อนไม่ทันใครเขาเลยอ่ะเพื่อน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมยิงเขาไม่ทันเลยครับผมโอ้โห WarRobots นี่ต้องพูดตามตรงว่าไม่ได้เล่นมา 2-3 วันติดๆเลยนะ เข้ามา login เก็บของ login เก็บของแล้วไม่ได้เล่นอีกเลยนะโอ้โห เรือรบก็เช่นเดียวกันครับเมื่อวานก็หยุดเล่นไป1วันนะได้พรีเมียมมาก็คือเสียไปเลยครับไม่ได้เล่นเลยนะ อุ้ยใครยิงใครยิงนั่นคือเกือบโดนเราแหมตัวนี้แอบรอยิงเราตลอดครับผมเห็นเราเลือด แบบน้อยนะ <coughs> โอ้ขออภัยครับผมเกิดอาการคันคอนิดๆนะ แต่ก็สบายดีนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่สบายอุ้ยเขาจะยิงเราไหม ไม่ทันแล้วครับน้องผมเดินเร็วผมหลบแล้วนี่ฮะจังหวะนี้โดดแล้วครับโดดยิงครับ ยิง ยิงไม่โดนนะ ยิงไม่โดนครับ ยังไงเราก็6-8ไอ้8-6นะเรานำครับผมแอบดูนิดนึงนะอ๋อมาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวนี้ครับ มันระยะเท่าไหร่นะตัวนี้ ระยะ600อ้าวได้เรื่อง เมื่อกี้ยิงเราเหลือเกิน ตัว sniper ครับผม แวบหลบ อ๋อเขายิงนะครับ เรายิงบ้างฮะ เอาไม่ได้ ตอนนี้ก็แล้วกันเฮ้ยโดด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 ยิงโอ้โห อะไรเนี่ยมือไม้สั่นหรือไงครับผม เล่นไม่ได้เรื่องเลยนะเพื่อนๆสั่งกระบวยครับผมโชว์หวยให้เพื่อนดูอย่างหนักเลยงานนี้ไม่ได้ละ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ก็ยังน้อยก็จะได้ชัยชนะเอามาไปครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นเจ้าฮาชินะ บางคนก็อ่านโฮชินะครับผมก็แล้วแต่แล้วครับมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะอยากจะอ่านไงก็อ่านได้ครับเราไม่สนใจนะ ผมเรียกฮาชิมาตลอดเลยก็เลยเรียกฮาชิแล้วกัน <laughs> อ้าว9-10ไม่ได้ฮะต้องมีประโยชน์นะครับผมทำตัวไม่มีประโยชน์แบบนี้นะไม่ไหวนะ บุกเลยดีกว่า อันนี้ไม่สนใจแล้วครับผม โหมดปะทะตอนนี้กลายเป็นวิ่งไปวิ่งมาให้คู่ต่อสู้ยิงครับผมยังไม่ได้ปะทะกับใครเลยนะ ยิงโดนเขาไปแค่ทีสองทีเท่านั้นเอง ไปครับ สายเขาเรียกว่าสายยืดครับอันนี้ไม่ใช่สายย่อนะเป็นสายยืดยืดยาวครับเยื้องย่าง ย้วยเลยฮะ ปืนระยะใกล้ด้วย 350ยิงฮะ ไม่ใช่ไม่โดนอ๋อ รัวเลยเหรอ มาแล้วรอประเดี๋ยวไอ้น้อง เดี๋ยวจะได้รู้ว่าแถวนี้ใครคุม อย่าบอกนะว่าคู่ต่อสู้กำลังจะหมดหรือไม่ยอมลงตัวครับผม ยิงฮะ เลยระยะอีก เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน นี่ฮะระยะ3โดนไหม มิดเลย มิดเลย มิดเลยยิงให้หมดครับเติมกระสุนใหม่เอาเนาะชาร์จพลังอ๋อ ฝันไปเถอะ เราไม่ตายแล้วจังหวะนี้แกตายแน่ ไม่ได้เหรอนี่ฮะ หาเหลี่ยมยิงนะครับ ยิงเลยยิงมันเลยน้องงานนี้ไม่กลัวแล้ว พวกแกต้องเจอดีกันนะมั่งนี่โม้เลย นี่ครับมาถึงศัตรูก็เหลือน้อยนะครับจะคิวจะโดดนี่ยิงครับ เอาโดนไม่เป็นไรฮาชิมีเกาะ เมื่อก่อนเนี้ยโอ้ยเกาะพลังงาน เมื่อก่อนรู้สึกว่าจะเป็นเกาะอะไรสักอย่างนะไม่น่าจะใช่เกาะพลังงานเอาบุกลุยตัวนี้เลยแล้วกันครับมีเกาะพลังงาน รู้สึกว่าจะใส่เกาะพลังงานมาให้จังเหลือเกินทิวครับผมเลือดน้อยบอกแล้ว เลือดน้อยเนี่ยอย่าหลงเดินเล่นนะครับผมที่นี่ไม่ใช่ที่เดินเล่นสำหรับคนเลือดน้อยนะเพราะว่า หลังซีเฮดมาอยู่ครับผม หลอย สายเขาเรียกว่าลัดช็อตคุมิโฮมาอะไรตรงนี้คุมิโฮลงไปเลย อย่ามาเบียดค่อย อย่ามาเบียดกับผมขอร้องผมรีบเดินอย่างเต็มที่แล้วเพื่อนตอนนี้นะติด speed อ้าวมีศัตรูเดินมาให้ยิง จัดดีครับผม นี่ฮะจรวด ซึ่งพักหลังเนี่ยไม่ได้รับความนิยมเลยนะครับผมเจ้าตัวนี้นะ เมื่อก่อนนี่โคตรแรงนะ ยิงทั้งแรงยิงทั้งเร็วครับผมช็อตเดียวเนี่ยตายหากันหมดอะแต่ทุกวันนี้อ้าวเฮ้ย อะไรเนี่ยไอ้น้อง โดดยิงเราอีกแล้วนะ ปืนนี้เขายิงทะลุเกราะด้วยครับผม ยิงทิ้งไปก่อนนะเดี๋ยวจะไม่โหลดปืนแตกไปหนึ่งกระบอก ให้ตายเถอะ ยิงครับ ยิงไปเรื่อยๆครับ โอ้โหนี่ฮะเขาใช้จังหวะดักนะแล้วเขาไม่ยอมลงนะแล้วก็ใช้จังหวะดักครับผมเยี่ยมยอดนะแผนพวกนี้นะประเภทไม่ลงหุ่นครับผม เจอมันบ่อยๆนะ ลงทีละตัวสองตัวครับผม ลงมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะ ให้คู่ต่อสู้เดินเล่นไปเดินเล่นมาสุดท้ายก็ เผลอครับ เห็นไหม โอ้โหทีเดียวดังปัก แตกไปเลยเพื่อนโอ้โหหมดปะทะ ก็ช่วงนี้ขยันเล่นหมดปะทะครับผมเพื่อเอารางวัลนะ 2-3 วันนี้ก็เร่งเลยนะ ก็เป็นอะไรที่ดีครับ ก็จะได้ของรางวัลกันนะได้อัตราการชนะครับผม ได้ทีมดีก็ดีฮะได้ทีมไม่ดีก็ ไม่เป็นไรครับอย่างอื่นไม่เสียนะเล่นโหมดปะทะนี่มีแต่ได้กับได้ ได้กับได้เท่านั้นครับไอตัวนี้เดินหนีครับ เรา เหมือนกับว่าเราอาภัพมากๆเลยนะเกมนี้ อุตส่าห์ไม่ได้เล่นมาตั้ง2 วันสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยนะมาโชว์ห่วยแต่ก็ได้รับชัยชนะครับผมก็คิดซะว่า มาเล่นให้เพื่อนหายคิดถึงแล้วกันอ้าวตรงนี้ครับจะ ดูดิฮะ ไม่เห็นคู่ต่อสู้เลยนะแอบลงตรงนั้นตรงนี้ไม่เห็นเลยครับผม เขาเรียกว่าตามภาษาเขาเรียกว่าไม่มีมุมยิงครับ แล้วหุ่นเราก็เดินแบบ โคตรจะเร็วครับผม ไม่รู้จะพูดประการใดเลยนะเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆก็โดนเขายิงอีกนะอาวุธเราก็โหลดช้าด้วย มา โอ้โหเสียงอะไรปืนอะไรยิงยิงฮะ นี่ฮะโดนไปจี๊ดเดียวครับผม โดนไปนิดเดียวครับแล้วเขาก็แตกไปในที่สุดนะ โอ้โห เรียกได้ว่าอาภัพสุดๆครับ อ้าวเสียงใครยิงใครกัน ไม่มีใครยิงครับผมก็ยิงกันเองนะโอเค โหมดปะทะก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะก็อย่างที่บอกครับผมชิวๆเหลือเกินครับ แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะมาเดินเล่น ให้ตัวมันครบ มันเดินเล่นในตัวมันครบครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ WarRobots คลิปนี้นะโอ้โหก็ ส่วนของส่วนท้ายคลิปครับผมท้ายคลิปเราก็มาพูดถึงเรื่องรางวัลกันนิดนึงนะของรางวัลเนี่ยผมได้สั่งไปแล้วครับผมเดี๋ยวพอรางวัลมาถึงมือเมื่อไหร่เนี่ยก็จะทำการแจกกันแน่นอน โอเค รอสักครู่ครับผมของรางวัลได้แจกกันแน่นอนโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับผม bye bye สวัสดีครับแหมลาไปพร้อมกับรางวัลโง่ๆ100,000นะโอเค